การเลี้ยงไก่อารมณ์ดีเพื่อให้ได้ไข่คุณภาพ และทำสวนเกษตรผสมผสาน ภายใต้ระบบรับรองแบบมีส่วนร่วม PGS ของ Get Farmily เกษตรในสวนเพื่อน ถือเป็นก้าวแรกที่เจ้าของสวน สวนีเมคานุพักษ์วางเป้าต่อยอดความสำเร็จทำให้ Get Farmily เกษตรในสวนเพื่อน เป็นทั้งศูนย์เรียนรู้และการเกษตรเพื่อการท่องเที่ยว ภายหลังที่แห่งนี้สามารถเติบโตจนเป็นแหล่งสร้างรายได้ที่ดีแห่งหนึ่งเพราะไม่ว่าจะเป็นไก่ไข่อารมณ์ดีที่เลี้ยงไว้ เจ็ดร้อย ตัว ก็ทำรายได้ประมาณวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ช่วยให้มีเงินหมุนเวียนอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง รวมถึงกล้วยก็ตัดขายได้ทั้งผลและใบ ส่วนลำต้นก็นำไปทำเป็นปุ๋ย อาหารสัตว์ หรือแปรรูปเป็นเชือก ทั้งยังมีการปลูกข้าว พืชผัก และผลไม้อื่น เช่นเก๊กฮวย ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ เสาวรส มะละกอ หรือปลาที่เลี้ยงตามธรรมชาติ ก็ล้วนสร้างรายได้ที่ดีอย่างต่อเนื่อง นี่จึงเป็นความสำเร็จของเกษตรอินทรีย์ PGS ที่ช่วยให้เธอเป็นที่รู้จักสำหรับผู้บริโภคที่รักสุขภาพ และเป็นช่องทางให้สามารถนำผลผลิตออกไปขายยังตลาดเกษตรอินทรีย์ได้อีกด้วย
พรรคพวกเพื่อนฝูงได้บอกกันว่าถ้าเราเข้าระบบ PGS เนี่ยเราจะได้ความรู้ได้ ใบ certificate เผื่อจะไปขายในตลาดต่างๆได้ค่ะเราก็เลยค่อยๆศึกษาแล้วเข้าไปสมัครคาดหวังของการเติบโตก็คือหนึ่งเราจะ ต้องการผลิต พืชหรือสัตว์ที่ให้มันเต็มศักยภาพในพื้นที่เบื้องต้นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพอเราได้ได้ได้ผลผลิตออกมาเนี่ยเราก็กระจายไปให้ทั่ว ทั่วของเมืองเชียงใหม่รวมถึงในอนาคตเราตั้งใจอยู่สองอย่างก็คือให้พื้นที่ได้เป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้เป็นฐานเรียนรู้เพื่อให้คนในพื้นที่หรือคนในเมืองเนี่ยเข้ามาเรียนรู้งานของเราได้ได้คล่องขึ้นแล้วก็ท้ายสุดก็คือถ้าเป็นไปได้เราจะเปิดตลาดข้างหน้า
Get Farmily เกษตรในสวนเพื่อน ถือเป็นตัวอย่างเกษตรอินทรีย์ PGS ขั้นที่หนึ่ง หรือต้นน้ำ ที่สร้างกลไกการทำงานแบบพึ่งพิงธรรมชาติล้วนๆ โดยไม่ใช้สารเคมี เพื่อสร้างจุดเริ่มต้นคือดินที่ดี ตามคอนเซปต์ เมื่อดินดีอินทรีย์ก็ง่าย และสร้างรายได้มาจนถึงทุกวันนี้ เช่นเดียวกับพิงธรรมชาติ แบรนด์สินค้ากลางน้ำในพื้นที่ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย ที่นำผลผลิตทางการเกษตรของสมาชิกกลุ่ม PGS เชียงใหม่มาต่อยอด เป็นผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภค ใช้ในครัวเรือนหลากหลายชนิด โดยมีทั้งแชมพู สบู่ น้ำยาล้างจาน น้ำผลไม้ แยมผลไม้ สมุนไพรไล่แมลง ผลิตภัณฑ์ช่วยบำบัดน้ำเสีย รวมกว่า สิบ ชนิด ซึ่งในที่นี้เจ้าของผลิตภัณฑ์ได้สาธิตการแปรรูปผลมะกรูด ภายหลังนำเปลือกและน้ำไปประกอบอาหาร ทำเครื่องดื่ม หรือน้ำยาล้างจานเรียบร้อยแล้ว ยังมีส่วนที่เหลือคือเปลือกที่จะสามารถแปรรูปเป็นแยม ไม่ให้มีส่วนต้องเหลือทิ้ง เสร็จแล้วรับประทานคู่กับขนมปัง แครกเกอร์ มิกซ์กับน้ำผลไม้ หรือรับประทานร่วมกับโยเกิร์ตก็แสนอร่อย
แล้วแต่ว่า มันมีอะไรนะผลไม้ ออกมาช่วงไหนทำอะไรแล้วก็จะมา คิดแปรรูปพวกนี้ค่ะ
พวกแยมนี่เราคิดสูตรเองหรือว่าเรา
คิดสูตรเองบ้างแล้วก็ ศึกษาค้นคว้าด้วยค่ะแล้วก็หยิบเอาจุดที่ดีๆมาลงไว้ที่แยมของเรา ส่วนในส่วนที่เป็นพวกสารเคมีเราก็ไม่เอามา อยากให้สารเคมีมันไม่มีใน ในสารระบบอะค่ะเราก็พยายามที่จะ สื่อให้ลูกค้าเรารู้ว่ามันมัน มันมีผลเสียนะกับกับกับสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พิงธรรมชาติกับจุดเริ่มต้นของการทำเพื่อใช้ ลดค่าใช้จ่าย กลายมาเป็นของที่แบ่งปัน ด้วยความตั้งใจอยากให้คนรอบข้าง หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพ ลดการใช้สารเคมี ควบคู่ไปกับการใส่ใจสิ่งแวดล้อม กระทั่งมาเป็นผู้ประกอบการหัวใจสีเขียว และเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในระบบเกษตรอินทรีย์ PGS ที่เธอเองก็พร้อมแบ่งปัน และถ่ายทอดให้กับทุกคนที่ต้องการสร้างรายได้อีกด้วย กล่าวได้ว่า PGS แม้จะเป็นระบบรับรองแบบมีส่วนร่วมเพื่อรายย่อย หรือกลุ่มเกษตรกรระดับรากหญ้า แต่ก็เป็นกระบวนการรับรองในระบบสากลที่ทั่วโลกให้การยอมรับ มีความเหมาะสมกับเกษตรกรรายย่อย ประหยัดค่าใช้จ่าย ส่งผลดีกับการขยายฐานในการสร้างอาหารปลอดภัย เป็นส่วนหนึ่งของกลไกสร้างดินดี ที่กรมพัฒนาที่ดิน และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้การส่งเสริมสนับสนุน เพื่อนำเกษตรกรเข้าสู่ระบบเกษตรอินทรีย์ และสร้างรายได้ที่ดีให้ต่อไป สมศักดิ์นาชัยนาคถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี รายงาน